สวัสดีผมพลาซิโอมครับได้พบกับเกม Skyrim นะฮะ เป็นเกมก็อยู่อย่างคงทนและ forever นะฮะ ตอนนี้ถือเป็นตำนานแล้วตอนนี้นะฮะ ก็
The latest recruit, right? Wait, is that right? Might head down to the meadery later,
ใช่ <laughs> Wait is it right ใช่ฮะ
see what's brewing up. You can smell the honey on the wind.
โอเคเรา จะมาเริ่มคุยกัน
You might do well to learn a smaller weapon.
ก่อนนี้ต่อไปที่ ผมจะทำก็คือภารกิจของ
Better your style.
The Companion Silver Hand นะ
Tiny blades don't hurt enough.
ฮะ การเป็น werewolf มันค่อนข้างจะง่ายมากๆเลย
A sword needs weight.
มี สอง
But 10 little guns.
ก็คือถ้าคุณถ้าไม่ทำภารกิจของ Companion คุณก็ทำภารกิจของ
All I need is one.
เดี๋ยวนะ For East เอ้ย Mortal เอ้ย Mortal Fall East Fall East ถูกแล้ว For East For East
To cut you in half.
นะฮะ
Well,
มันเป็นภารกิจของ
that way.
นั่นแหละ การเป็นของ The Companion นะฮะ
Yeah.
เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับไม่เป็นเรื่องง่ายๆมากๆเลยสำหรับคนที่อยากต้องการที่เป็น werewolf นะฮะ ถ้าหรือใครโหลด
You'll do all right someday.
mod มาก็สบายๆฮะ
Today you need to keep training, though.
Enough with the training. I want to go fight something.
โอเคฮะ เราก็ มาจะเริ่มกันเลยกันก่อนนะ
No fighting just yet.
ฮะ
Not till Skjor says so.
โดยภารกิจนี้เป็นภารกิจนี้คุณต้องได้รับมาจากคนที่ชื่อคา
Pete. Train.
ไอออกนะ ซาซาเจอร์ซัก เซจอซาจออะไรอย่างนั่นแหละฮะ เป็นภารกิจที่ชื่อว่า The Silver Hand แล้วฮะทอถือไอ้เจ้าเนี้ย แล้วก็เจอเจ้าเนี้ยตอนกลางคืนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ ก็ ฟ้ายังสว่างอยู่นะฮะ
Easy for you to say.
ก็รอเวทไป ก็ 12 ชั่วโมงฮะ รอแล้วไป ก็เป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆสำหรับดราก้อนบอลนะ ที่สามารถยืนอยู่ตรงนั้นได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะ เป็นเรื่องที่สุดยอดมาก และเป็นเหนือธรรมชาติมาก ถ้าเป็นคุณนะ คุณรอ 12 ชั่วโมง คุณก็
You get to
But
ตายแล้วมั้ง
fight.
before I fought, I had to train.
I never thought they would actually let me join the Companions. But now it looks like they're letting anyone in these days.
The latest recruit, right?
มายัง
Wait, is that right?
Not now. The Underforge, tonight.
I'm still trying to figure out why Skjor let you.
ยังไม่นี่ยัง ไม่กลางคืนอยู่พี่ รออีกสัก4 ชั่วโมง เออ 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 เช้าพอดีไอ้เหี้ย
Are you prepared? Here's all you need. And the Underforge. We bring you.
อันนี้
Are you prepared?
ถ้าคุณเป็น
I'll take my leave then.
เขาเรียกว่าอะไรวะ The Werewolf อยู่แล้วอะ ไอ้ถ้าคุณเป็น Werewolf อยู่แล้ว คุณก็ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ก็ได้ เพราะว่า มันไม่จำเป็นอะคืออันนี้มันกับการให้เลือดมาเป็น
I'm glad you came.
อีกหนึ่งวิธีในการโอ
It's been a long time since we had a heart like yours among our numbers.
อีกหนึ่งวิธีใน การเป็น เพื่อหมาป่า
That pitiful ceremony behind the hall does not befit warriors like us.
You are due more honor than some calls and feasting.
แต่ถ้าคุณเป็นแวมไพร์อ่ะคุณก็สามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นอะไร ก็ได้ แล้วแต่คุณนะฮะ
I would hope you recognize Ayla, even in this form.
แต่ว่างานนี้ผม ขอเป็น
She's agreed to be your forebear.
แวมไพร์แล้วกันนะ
We do this in secret because Kodlak is too busy trying to throw away this great gift we've been granted.
แต่ว่า เอาเลือด หมาป่าไปก่อนกันเพื่อจะได้ทำภารกิจ ต่อไป
He thinks we've been cursed, but we've been blessed. How can something that gives this kind of prowess be a curse?
ถ้า คุณต้องการให้
So we take matters into our own hands.
ดู mod สวยๆนะฮะ ก็ไปโหลด mod ไออย่าง
To reach the heights of the Companions, you must join with us in the shared blood of the wolf.
อื่นมา จากใน โลซักนะฮะ ก็ไปโหลดมา
Are you prepared to join your spirit with the beast world, friend?
ได้
That is your choice. We will not force you. But to join the circle, you'll meet us here when you're ready. Very well.
แค่ดาบทำแค่มีดธรรมดาก็ได้พี่ไม่ต้องเอาขนาดนั้นหรอก ก็ต้องกินไปอะ เมื่อคุณกินปั๊บคุณก็จะได้เป็น
Here we go.
werewolf นะฮะ อันนี้ก็เอาไปซ้อมได้ เนี่ยฮะการแบบนี่คือการแบบ werewolf นะฮะ หรือว่าคุณก็ไปจะโหลด mod ให้มันดูสวยๆกว่านี้ อันนี้ผมทำเมื่อตอน
You're nothing!
part ที่ 9หรือ part ที่10นั่นแหละ ช่วงนี้คุณก็ พยายามถ่วงเวลาไว้ให้ดีๆกันนะฮะ
I'll gladly kill you myself.
พยายามวิ่งออกนอกเมืองให้ได้ประมาณนั้นนะฮะเป็นการเอาตัวรอดชิ้นหนึ่ง ถ้าคุณไม่มีพวก อมตะอะไรพวกนี้บ้าๆเพราะว่าสิ่งที่คุณจะโดนก็คือธนูของเราทหารนะฮะนั่นเนี่ยมาละ <coughs> werewolf ค่อนข้างจะเลือดจะหนากว่าเป็นการเพิ่มเลือดของเราด้วยฮะสมมติว่าคุณกำลังใกล้ตายอย่างเงี้ยก็ หรือคุณต้องการที่จะ เนี่ยจบละ หรือคุณต้องการที่จะเพิ่มเลือดตัวเองอ่ะ คุณก็ใช้แปลงร่างนี่แหละมันก็เพิ่มเลือดให้คุณแล้วก็เพิ่มการโจมตีของคุณแต่เสียอย่างเดียวก็คือคุณจะไม่สามารถใช้อาวุธอะไรเอ่ยนอกจากมือกับ การหอนของคุณนะฮะ ประมาณนั้น <coughs> การหอนในระดับแรกของเราคือเป็นการหอนสิ่งที่เรียกว่าเฟีย ก็เป็นการให้ศัตรูกลัวนะฮะศัตรูในระดับเวล1-10ถึงจะกลัว ก็อยู่แถวผู้ไวรันนะฮะประมาณนั้น สำหรับการเป็น werewolf นะฮะแล้วพอเราครบเวลามันก็จะกลายร่าง เป็น
Never should have come here.
ตัวเราเองแล้วก็โป๊โป๊อย่างเงี้ยฮะแล้วคุณก็ต้องมาใส่ชุดให้มันอีกนี่คือข้อเสียของการเป็น werewolf นะฮะ หรือคุณจะไปโหลด mod มาอย่างหนึ่งมาคือ มันจะเป็น mod หนึ่งอ่ะจะเป็น mod ที่ทำให้คุณสามารถ เขาเรียกว่าไงนะ เป็น อะไรวะ มันเรียกว่าอะไรวะ ลืมแล้วอะ เป็นแบบว่าสมมติว่าก็เหมือนแวมไพร์ที่ว่าแปลงร่างเสร็จปั๊บแล้วกลับมาเป็นชุดเดิม หรือว่า werewolf เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็ถ้าคุณโหลด mod อันนั้นมาคุณก็สามารถใช้ได้ เหมือนกัน
Are you awake? I was starting to think you might never come back. Yours was not an easy transformation, but you're still alive, so congratulations. We even have a celebration planned. There's a pack, the Silver Hand. We're going to slaughter them. Lead on. Skjor's already scouting ahead. You were born into the pack, bro.
You were born into the pack of the
I almost envy you. You have the blood of the wolf in you.
You will need to build up your strength before you can call.
You'll need to build up your strength. Just be careful where you do it. Nothing. It doesn't last. The more we feed, the greater our cure? Huh. If he's worried about some mead swilling the Silver Hand have taken over the old fort at Gallows Rock.
โอ เคแล้วก็ไปลุยกันก่อนลุยกันเลยดีกว่าฮะ
They always make such easy prey.
ก็งานนี้ จริงเรา
All I need is one to cut you in half.
ควรจะแปลง ร่างนะ ฮะแต่ว่าผมขี้เกียจจะแปลง แปลงแล้วแม่งรำคาญ
I'll try and make this quick.
Is someone there?
โอ้ย ใคร วะ
There you are!
คือแบบเข้าใจอยู่ว่ามันจะ แปลงง่ายนะฮะ
That it?
เวลาทำอะไรพวกนั้นจะสบาย แต่ ว่าผมคิดว่ามัน
I hope you've readied yourself.
<coughs> ช้า เอาจริงๆนะ ถ้าคุณเกิดอารมณ์ไม่ดีหรือ รู้สึกรำคาญในการแปลงร่างของมันนะฮะ คุณไปหาลองหา mod ดูแล้วลองคุณจะเจอเองว่ามันจะมีเยอะมาก
That could have turned out better.
เดี๋ยวจบ เราไปกันเถอะ การอัปเกรดของ werewolf นี่มันค่อนข้างจะ simple มาก ไม่เหมือนกับพวกแวมไพร์นะฮะ ที่ต้องกัดหรือว่าตอนระหว่างสู้ถึงอัปเกรดได้ แต่เจ้าเนี่ยสามารถคุณต้องคือมาแบบฆ่าแล้วคุณต้องกินศพมันประมาณนั้นน่ะ นั่นแหละ นี่สำหรับนี่ของ werewolf นะฮะ ถ้าของแวมไพร์คือต้องสู้แล้วถ้าอยู่ในท่า finish move เนี่ย คุณก็กัดแค่นั้นจบไม่มีอะไร หรือนะฮะ หรือคุณไปหา mod มาจะมี mod หนึ่งที่ทำให้คุณอัปเกรดง่ายขึ้นนะฮะ เป็นการโกงมากๆ ผมเลยไม่ที่มันดูเยอะเกินไปแล้วก็ ยุ่งยากเกินขี้เกียจ
Look at this. Cowards must have locked the place down after Skjor charged in.
Silver
You can taste the fear.
Hand นะฮะ มันเป็นพวกที่รับกำจัดพวกมนุษย์หมาป่าทุก ตัวในโลกนี้
You aren't worth my time. Piss off.
เป็นพวกที่ไม่ชอบมนุษย์หมาป่าโดยสิ้นเชิง
Enough of this!
Poor bastard's better off.
Human Flesh ดังนั้นก็เวลาคุณเจออะไรก็ หา จากเนื้อนี่แหละ
There's a dead one, isn't there? Thought so. Nobody we know by the smell. Some can't separate the animal from themselves. Go feral. This poor sod could have been anyone. We should keep moving.
โอเคโอเค โอเค ทางนี้ อ๋อมี
You can't win this!
Skeever อยู่ราวๆเลเวล1นะฮะ แล้วก็พยายามอย่าให้มัน ไต่
Do your worst.
ถามนิดนึงแล้วมึงจะมีกับดักไว้ทำเกลืออะไรวะ
That's your best, huh?
อ๋อแม่งหลบได้ หลบยัง จะว่าอ๋อ werewolf จะได้ว่ามันมีตัวหนึ่งที่ยังไม่ตายเราต้องไปปลดปล่อยมัน แต่ว่าเมื่อปลดปล่อยมันมาแล้วมันจะฆ่าเราหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ อีกเรื่องหนึ่ง
Come on, show me what you've got.
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เนื่องจาก Skyrim มันมีผู้ทั้งแวมไพร์แล้วก็ werewolf นะ ก็เลยสามารถถูก
Milk drinker.
ก็เลยสามารถเขาเรียกว่าไงนะทำเป็นหนังทวายไลท์ได้อย่างง่ายๆนะ เพราะว่ามันมี
You can't hide from me.
ทั้งสองอย่างในตัวเดียวกัน <laughs> แต่เราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็น werewolf หนึ่ง เราจะไม่สามารถเป็น 2 in 1 ได้ประมาณนั้นนะฮะ
Last mistake.
<laughs> เราจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง ถึงจะได้เป็น อย่างนั้นได้ แล้วมือจะหลบกูทำเกลืออะไรเนี่ย
Next time, think before you speak.
Mage Light ถือว่าเป็น ถือ <laughs> ยังไงเดีย ถือว่าเป็น <coughs> เวทที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากที่สุดเลยนะ
That could have turned out better.
เพราะว่าคุณมันส่วนใหญ่ใน Skyrim มันค่อนข้างจะมืด การที่มีใช้ไฟเนี่ยก็ทำให้คุณสามารถ เห็นทางได้ชัดเจนมากขึ้น แต่ว่าเมื่อใดที่เห็นทางแสดงว่าเราก็เป็นการเปิดตัวของเรานะฮะ
You should have stayed in your precious forest.
Next time, think before you speak.
เปิดมาแล้วเจออะไรเปล่าวะ เจอขวดเลือดเก็บก่อนกัน ที่ผมไม่แปลงร่างเพราะว่าผมว่ามันมีของ หนึ่งที่เราต้องใช้อ่ะ
We're getting close now. Be careful. Their leader is a tricky one.
ก็เลยแบบ ขี้เกียจ
They call him Skinner. I don't think I need to...
สวัสดีพวก
Thought I heard something.
เรียบร้อยหัวหน้ามัน
Milk drinker.
The bastards! Somehow they managed to kill Skiora. He was one of the strongest we had, but numbers can overwhelm. He should not have come without a Get out of here. You and I have work to do. The Silver Hand will... I've been hearing a group of them... Run fast, my friend. Have you been bringing... I hope the hunting goes well, brother.
โอเค ภารกิจเรามาใหม่อีก แล้ว
We've got the cowards on their heels.
โอเค ดูซิมีของอะไรตรงนี้บ้าง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอด สุดยอด เอาน้ำเกลือ โพเทนซี่คืออะไรวะ เงินต้องใช้ อ๋อ target อันนี้กูมีแล้ว target เออ
I've heard you may actually be stronger than me.
werewolf อ่ะ werewolf
Perhaps we can hunt together someday.
โอเค แล้วก็หมดนะฮะ หมดกับภารกิจนี้แล้วก็กลับกันเถอะ เมื่อเราไม่มีอะไรจะทำแล้วก็กลับ มันมีทางแหละ มันต้องมีทางลัดให้เราออกไปง่ายๆ แล้วก็จะมีทางที่เราขี้เกียจจะไปด้วย เอ้ย ผิดทางปะวะ <coughs> บางทีคุณก็อาจจะงงๆกับสถานที่บางที่นะครับ เพราะว่าบางทีแบบ แม่งก็ วนไปวนมาแล้วคุณก็เริ่มมึนๆ <coughs> ข้อความในระหว่างที่เรารอ loading เนี่ย บางทีก็มีประโยชน์บ้างนะฮะ อย่างเช่นในพวกข้อมูลต่างๆที่เราขี้เกียจจะอ่านในหนังสือนะฮะ โอ้ย มีใครจะไปตรงนี้บ้างไหม Broken Helm Hollow เอาจริงๆนะ กูขี้เกียจไปอ่ะ <laughs> แต่ก็ต้องไปอยู่ดี ไป